พี่น้องครับสัตว์โลกออกมาแล้วพุ่นละเต้นหลายพี่น้องพุ่นนะออกมาหลายตัวแล้วพี่น้องเห็นบ่พุ่นละ เต้นมาแล้วพุ่นละเริ่มมาแล้วพี่น้องอึ่งหน่อยก็มี พญาคางคาก สัตว์โลกออกมากินแมงเม่าแล้วพี่น้อง เอ้ย เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยพุ่นละ สัตว์โลกออกมากินแมงเม่าแล้ว อึ่งก็มีครับพี่น้องอึ่งก็มี อันนั้น พญาคางคากกับพี่น้องพุ่นตัวหนึ่ง พุ่นอยู่ในพุ่น เอาหากินไปลูกหากินเร็วๆ พี่น้อง แมงอันคางคกเพิ่นมากินแมงเม่า แมงเม่าอยู่เสาไฟฟ้าเบิ่งเสียวให้เบิ่งพี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้องแมงเม่าบิน แตกสวดๆอยู่บ่ได้ตกลงพื้น พญาคางคากก็กินเลยพี่น้องเอ้ยเอาหากินหากิน กินเร็วๆกินเร็วๆ พุ่นน่ะพี่น้อง อันนี้เขียดอันนี้อึ่งอึ่งก็มีเลยพี่น้องเนี่ย อึ่งก็มีเบิ่งเบิ่งอึ่ง อึ่งนี่อึ่งพี่น้องเบิ่งอึ่ง นี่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 อึ่งนี่ นี่อึ่งพี่น้องอึ่งเด้นี่อึ่ง อันนั้นพญาคางคาก พุ่นน่ะพี่น้องเต้นออกมาแล้วเห็นบ่พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เปิดแฟลชก่อน พี่น้องเป็นวัฏจักรของ สัตว์โลกนะครับที่อยู่ร่วมกันนะครับเป็นการเอาชีวิตรอด พี่น้องมึงพุ่นน่ะ อันนั้นอึ่ง อันนี้พญาคางคาก พุ่นล่ะพี่น้อง หลายตัวอยู่ในพญาคางคากมัน อุ้ย เอา มาตอมหอดอันโทรศัพท์ที่นี่อันนั้นอึ่งครับพี่น้อง นี่อึ่งนี่อึ่งนี่อึ่งอึ่ง พุ่นล่ะพี่น้องพญาคางคากกันพุ่น ไปแต่ก็สวดไปหากินเลยพี่น้องเห็นบ่คุณ อันนี้ วัฏจักร การเรียนรู้การดำรงชีพของ สัตว์โลกนะครับพี่น้อง พุ่นล่ะ นี่ตัวหนึ่ง กบสิวครับพี่น้องกบสิว <laughs> พี่น้องมึงพุ่นล่ะเต้นเต้นสวดสาดสวดสาดอยู่พุ่นล่ะหนึ่งตัวสองตัวพญาคางคากก็ได้เอ้ยอิ่มแปดหมูเจ้าบัดที่นี่เอา อิ่มแปดเอาโดดโดดโดด อิ่มแปดหมูเจ้าว่ะ กินกินลูกกิน กิน ตอดงับไหมน่าเรียบร้อยบ้าคือเร็วดีแท้ ตอดงับ ว่าหอตัวนี้มันโอ้คือเรียกกินเร็วแท้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งคางคกเขากินนั่นแมงเม่า กินแมงเม่าก็แม่นอนเว้นน้ำ กินตอด กินได้บ่เลียแหลบ นะไว้เถอะวะ เออหุ่น ประมาณ5-6ตัวครับพี่น้องกัน กบสิวหรือว่าพญาคางคากหรือว่าคางคกครับพี่น้อง อึ่งก็มี อึ่งน้อยมากินก็มี เป็นแมงมันตัวนี้ เป็นแมงมันตัวนี้พี่น้อง นี่แมงมัน เห็นบ่นี่ แมงมัน เป็นแมงมันเลยครับพี่น้อง แมงมัน กินอิ่มบัดแท้ๆ บัดนี้ อิ่มแท้ๆ ของแท้ อิ่มแท้ๆ เต้นไว้แล้ว หากิน หากินเร็วๆ พุ้นล่ะ มื้อนี้อาหารเขาเกิดแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ อาหารเกิดแล้ว อาหารเกิดแล้ว พี่น้อง อาหารเกิดแล้ว เอาพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งกันในส่วนของฝูงคางคก หรือว่ากบสิวพญาคางคากครับพี่น้อง พุ้น มาหากินแมงเม่า เป็นแมงมันก็มีครับพี่น้อง แมงมัน แมงมัน แมงเม่าก็มี พุ้นล่ะ เต้นมาอีกแล้วพี่น้อง พุ้น โอ้ย อยากให้แม่นกบนี่เนาะ คนลำชีสิคุบเอาเลยพุ้น <laughs> พุ้นล่ะพี่น้อง มาเห็นบ่พุ้นล่ะ หลายตัวเลยพญาคางคากเห็นบ่พี่น้อง กบสิว เอาเต้นเข้ามา เต้นเข้ามา เต้นเข้ามา เต้นเข้ามาอย่างนี้ พุ้นล่ะ มันเลียกินเลยพี่น้อง พุ้นดู เรียบเบิ่ง นั่น เรียบร้อย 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 เออ เรียบร้อย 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 เรียบร้อยอีกแล้ว มีบ่แมงอะ เห็นแมงบ่ ไปกินแมงนี่ดู นั่น เรียบร้อย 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 แลบอีก แลบอีก หากินเร็วๆ หากินเร็วๆ เบิ่งเขากินแมงพี่น้อง เบิ่งเขากินแมงหมด เรียบร้อยอีกแล้ว เรียบอีกแล้ว แลบลิ้นอีกแล้วพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งแมงตกเข้าปากเขา เต้นหาแมงเลยพี่น้อง พี่น้องมันกินได้ เรียบร้อย เรียบร้อย กินนี่ไหม เอา บ่กินติบัดนี้ เรียบร้อยบ่ แลบแป๊บ อวยใส่หา อวยหา อวยหา ตกลงแล้วนะ ไปทางหน้า ทางหน้า เรียบร้อย <laughs> เอาพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง